สวัสดีครับไหว้มือเดียวนะ พี่แว่นถ่ายจากมือถือนะฮะ เอช แปด ของพี่แว่นนะฮะ ใช้ไม่ค่อยเป็นด้วยนะ โอเค ประเด็นมันมีอยู่ว่าที่จริงอ่ะพี่แว่นจะเปิดอยู่แล้ว ใครที่ได้ดู stream พี่แว่นเดี๋ยวเช็ดหน้ากล้องก่อน ใครที่ได้ดู stream พี่แว่นนะฮะ ในวันวันที่แพ็คเปิดนะฮะ พี่แว่นกะจะเปิดอยู่แล้ว แล้วพี่แว่นไปดู บี บี เอ็ม มา บี เอ็ม เขาเปิดได้มาเตรัสซี่คลิปเขาใช่ไหม แล้วอยู่ๆเขาก็มาท้าพี่แว่นในคอมเมนต์ว่า เปิดในมือถือไหมพี่แว่น ถ้าใครได้ตัวมูลค่าน้อยกว่า ตีบวกแปดเหมือนเดิมอ๋อไม่มีอะไรจะเสีย คือยังไงก็ต้องเปิดอยู่แล้วไง เปิดในมือถืออยู่แล้ว แล้วเฮียมาท้าแบบนี้จัดไปครับ รับคำท้า อันนี้พี่แว่นเปิดเลยฮะ เติมเรียบร้อยแล้ว เอฟ ซี เอ่อ ร้านค้าอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> ว่าไปไหนละนี่ฮะ อ๋อ ย้ายกล้องก่อน ซื้อครับ แพ็คตำนาน มาเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค นี่ เดี๋ยวเปิดอันอื่นก่อน ล่อก่อน ล่อก่อน นักเตะคละปี อืม สาม สองล้าน สามล้าน ปิดไปก่อน นี่ ตอนนี้นักเตะแพงสุด ก็ยังคงเป็นยับซ้ำอยู่ พี่แว่นได้ลองบัลลักแล้วนะฮะ มิเคลบัลลักก็ถือว่า น้องๆกุลิตเลย โอ้เมสซี่ นะฮะ อ่า นี่พี่แว่นเปิดล่อก่อน อึบ อย่างที่แว่นบอก สี่ ตัวที่แพงที่สุดในแพ็คตำนานยุโรปก็คือ หนึ่ง ยับซ้ำ อันนี้ไม่ได้ไล่เรียงนะ ก็คือมียับซ้ำ ดาวิดเทรเซเก้ นะฮะ ดาวิดเทรเซเก้ ริวาลโด แล้วก็มิเคลบัลลัก สี่ตัวที่ที่ดีที่สุดนะ โอเค ตัวนี้ครับ แพงจริงจังเลย สองอัน ห้าพัน กูทำอะไรลงไป เฮีย ผมอยากจะบอกว่า ผมต้องชนะเฮียแล้วล่ะครับ เปิดครับ มาเตลัสซี่ ได้เหมือนเฮียเลย ชิบหายละ มีต่ำกว่านี้ไหมเนี่ยราคา
Line.
เฮีย ผมได้
Line.
มาเตลัสซี่ว่ะ <laughs> โอเค สองพันสามร้อยสิบเจ็ด ล้านกับ สองแสน ไอ้เหี้ยกูแพ้แน่เล
Line.
ย ใครจะมาไลน์มาตรงนี้นี่ โอ้
Line.
ย โอเค โอเค
Line.
เจอกันนะครับผมครับ สวัสดีครับ ไอ้เหี้ย ไม่น่าเลย ปิดกล้องไงวะเนี่ย
Line.
โปรแกรมเนี้ย